นี่ส่งน้องไปเรียนซัมเมอร์ที่อังกฤษ
ลอนดอนใช่ค่ะใช่ที่อังกฤษ
อ๋อ เหรอมันก็ให้เต็มที่เหมือนกันเนาะ
ใช่ไปกับโปรแกรมโรงเรียนเนี่ย
เบสคำสิงห์ทุ่มให้น้องสุดตัวงานนี้ส่งไปซัมเมอร์ที่ประเทศอังกฤษ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ไปออกรายการแฉ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าครั้งนี้ไม่ได้พาน้องชายอย่างน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์มาด้วย แต่ควงคู่คุณแม่สาวนีคำสิงห์มาออกรายการ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าพิธีกรก็ไม่พลาดที่จะถามหาน้องโบ๊ทว่าไปไหน ซึ่งงานนี้สาวเบสเองก็ได้ส่งน้องโบ๊ทไปเรียนซัมเมอร์ที่ประเทศอังกฤษ พร้อมกับทุ่มทุนสร้างแบบสุดๆ ทำเอางานนี้สาวเบสถูกชื่นชมอย่างมากเลยทีเดียวที่สามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวได้อย่าง 100% และไม่เคยบ่น ไม่เคยปิดกั้นพัฒนาการของน้องโบ๊ทเลยสักนิด เพราะตอนนี้ถือว่าได้ไปเรียนภาษา หลังจากที่ก่อนหน้านี้น้องโบ๊ทเคยพูดกับพ่อบาสว่าไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษทำข้อสอบมั่วนั่นเองค่ะ นี่เขาเรียกว่าใส่ใจแบบสุดๆ แบบนี้แหละค่ะ เลยทำให้ทุกคนตกหลุมรักสาวเบสอย่างง่ายดาย เพราะด้วยความสวยความออร่าและนิสัยของสาวเบสที่ดี และรักครอบครัวอย่างมากจึงทำให้สาวเบสปัง ดังไม่ว่าขยับตัวทำอะไรก็เป็นข่าวตลอดนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ขอให้น้องโบ๊ทเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้อย่างเต็มที่ เหมาะสมกับเงินที่พี่สาวทุ่มทุนไปถึงประเทศอังกฤษนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอกลับมา speak English เลยนะคะ น้องโบ๊ทขา มั่นใจว่าสาวเบสรออยู่ ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์และโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ